ขับเองถ่ายเองครับ ขับเองถ่ายเองเด้อ บ่มีไผถ่ายให้เด้อ ไม่มีตัวแสดงแทน รถไถคันนี้ผม 30,000 นะครับ ซื้อมาได้ปีหนึ่งนะ รถมือสอง ผู้เฒ่าจอดบ่ค่อยได้ใช้ มีคนมาถามซื้อ 40,000 ก็ยังบ่ปล่อยอยู่ ของมันสด ของมันสดครับ นี่ก็สดครับ ซื้อมือสองหั้นเบิ่งบ่ดีนี่แล้วพร้อม อยากได้ของดีต้องปรึกษาผมเด้อครับ รถไถเนี่ย รถไถมือสองเนี่ย อยากได้ของดีปรึกษาผมได้เลย ผมรู้วิธีมันแล้ว ไปซื้อไสวะติ ซื้อนำ ซื้อรถบ้านครับ อันอยากได้ของดี รถบ้านที่เขาเจ้าบ่ใช้งานน่ะ ที่ผู้เฒ่าอ่ะ นั่นแหละ แล้วเวลาเพิ่นมีรถไถใหญ่เพิ่นบ่ใช้อะ นั่นๆๆ ไปเบิ่งยุงเบิ่งใยเบิ่งอะไรมาเนี่ยครับ ซื้อเลย จอดเก่าเก็บจังซั่นนะ ซื้อรถ สงสัยสองคนมาแต่เก็บเห็ดมั้ง เก็บเห็ดทั้งภูเขียว ไปฮอดเดี๋ยวผมสิต้องหยุดกล้องเลยครับ เพราะว่าผมสิอวยรถ ขอบคุณทุกท่านครับ ที่รับชม ยอดวิวตกน่าดูเลยครับ 2-3 พันชั่วโมงแล้วครับ